รู้สึกได้เลยพี่
เขาแค่ตีอย่างเดียวเขาหึมกันบอกว่าอุ้ย ไดมอนด์เฮดว่ะ อุ้ย นี่ไปชุบเร็วไปชุบเร็วไปชุบเพื่อนเร็ว
ฮะ
ฮะ อิมลงมาครับอิมลงมา ไปชุบเพื่อนเร็วไปชุบเพื่อนเร็วไปชุบเพื่อนเร็ว เฮ้ยเราเข้าได้ปะเข้าบนเป็นที่สามได้ปะ
ไม่น่าได้นะพี่หมดเวลาแล้ว
รอเล่นไม่เข้าหรอกครับ เข้าไปช้อนอะ เฮ้ยทำเป็นเล่นไปฮิโรชิกินนะเนี่ย
โอ้ครับเป็นดีพี่เปาเดี๋ยวครับพี่
สวัสดีครับ
ถ้าเกิดแบบว่ามันมันเริ่มเวลาไปแล้วผมเข้าไปเล่นได้ป่ะพี่
ไม่รู้ว่ะกูไม่ชัวร์ว่ะอันเนี้ย
เวรแล้วไง สอบถามผู้รู้นิดนึงครับมีผู้รู้ไหมแถวนี้
กูไม่รู้ว่ะจะมา
นั่นน่ะสิเดี๋ยวผมลองถามเพื่อนก็ได้ครับ
เออถามเพื่อนเอา
มึงเหงาไหวเปล่าไอ้เหี้ย
อุ้ยมีบั๊กไปแล้วว่ะ
เรียนไปเรียนไปน้องเรียนไปเรียนไปน้องเรียน
อุ้ยเฮียมีบั๊กกันด้วยอ่ะ
ขอจบแล้วมึงไหวปะมึงไหวปะ
ไหวดิไหวดิ
มึงไหวปะมึงก็
กูหึมชัวร์
เป็นที่อะไรเป็นที่อะไรเป็นที่อะไรเนี่ยเป็นที่อะไรอ่ะเป็นที่อะไรเนี่ยเป็นที่อะไรเนี่ยเป็นที่อะไรเนี่ยเป็นที่อะไรอ่ะ
มึงเอาเหี้ยอะไร
เป็นที่อะไรแล้วมึงเป็นที่อะไรอ่ะ
ไม่ไม่จบอ่ะครับ
มึงไหวปะแล้วมึงไม่จบก่อนปะ
หึมหึม
มึงไม่จบก่อนปะ
หึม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 ธนาคารหึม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 ธนาคารหึมธนาคารหึม
มึงไม่จบก่อน
เหี้ยเป็นที่อะไรสัตว์
มึงไหวปะมึงไม่จบเอามึงทำเหี้ยอะไรมึงทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์มึงทำเหี้ยอะไร มึงไหวปะ
ไม่จบ
จบแล้วมึงไหวปะ
ไม่จบได้เหี้ย
ไอ้แบ็ค ไอ้แบ็ค ไอ้แบ็ค
ครับเขาว่าไง
เอองานหึมธนาคารกูเกี่ยวอะไรเนี่ย
ไม่จบใช่เหี้ย
กูจบแล้วกูไม่เกี่ยวพี่ไม่เกี่ยวเลยน้องเดี๋ยว
ยังไม่จบใช่สัตว์
ไม่ใช่ไม่ใช่กู กูไม่เกี่ยว น้อง พี่มาฟัง
พี่ไอดีหมดว่ะอันนี้ใครพี่หรอ
ผมเข้าไป
ครับพี่เปาเมื่อกี้ยิงผิดครับพี่โทษทีครับ
อ๋อโทษทีครับอ๋อจงใจเหรอครับอันนี้
ไม่ยิงผิดครับยิงผิด
อ๋อครับ
เห็นเสื้อไปชาลำนี้หน้าส้มหน้าส้ม
ไอ้เหี้ย มันไหวปะวะไอ้เหี้ย
ลั่นแม่งดิลั่นแม่งดิลั่นแม่งดิลั่นแม่งไง
เป็นคุยอะไรสัตว์เยอะพวกมึงอ่ะ
ไม่มีปากมีเสียงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
คุยแก๊งอากาศสำเนียงตัวเองมันไอ้สัตว์รอบก่อนสู้กูเก็บของมาสองเดือนก็สู้กูไม่ได้ทุเรศไอ้แก๊งกายคุยไปเลียไอ้สายล้อไอ้สัตว์ไอ้ทุเรศ
ดอกไอ้เหี้ยแก๊งขยะ
แก๊งกายไอ้สัตว์
ขยะได้สัตว์
มึงมึงฟอร์มอยากคิงเหรอเหี้ยอยากเข้มคิงเหรอไอ้สัตว์
ฟอร์มฟอร์มคุยอะไรเหี้ยฟอร์ม
ขยะขยะแก๊งเหมือนแก๊งคุยไม่มีไอ้โซ่ไอ้เหี้ยมีไอ้โซ่ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยแก๊งตาแสบไอ้เหี้ยน้ำใต้ตีนในสัตว์เลยถ้าเขาไม่ตีกันไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย
มีแต่โซ่มีแต่โซ่แก๊งแค่นี้มีแต่โซ่คุย
เหี้ยอะไร เยอะ
ไป
ก่อนไปก่อนเตียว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 
คุยขยะในปากมีเสียงไหมขยะ
มึงไหวปะ
ไอ้เหี้ยล้อไอ้สายล้อไอ้สัตว์สายรั่วไอ้รั่ว
หมาเลยเฮียเหมือนหมาเลยมึงดูลูกพี่มึงดิ
แจ๊คพี่แจ๊คไปเลยพี่เลย เอาเลยเอาเลยพี่เอาเลยปะเอาเลย
พี่เปาโดนลูกหลงเหรอคะพี่เปา
โดนทั้งหูครับ
ทำไมอะคะ
โดนไปเต็มหูเลยครับเมื่อกี้นี้
พี่เปาติดขอบมากเลยพี่สุดยอด
โอ้พี่รุ่นใหญ่อยู่แล้วครับ ฟังได้
สุดยอดเลย
พี่เปาผู้ใหญ่
พี่มีผู้ใหญ่พี่พูดได้หมดแหละสวัสดีครับสวัสดีครับ ชุบไปเนี่ยครับเนี่ยชุบไปเนี่ยครับปล่อยนะ ถ้ากูไปชุบให้นี่กูลั่นเลยนะ กูยอเล่น เย็นเย็นเย็นไปชุบดิเย็นไปชุบดิเย็นไปชุบดิไปชุบดิ
พี่ไม่ได้นะ
เย็นไปชุบดิเย็นไปชุบดิ
ต้องให้หมอให้หมอ
เย็นไปชุบดิเย็น หยินอย่าไปออกมา
ครับครับ
ออกมา
ไอ้ควยเซสวะมีอาการนะมึงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตัวตัวเลื้อนไอ้เหี้ย
ฮิโรชิพี่ศพฮิโรชิตรงนี้
ไอ้ควยตัวเลื้อนไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเขาบอกจบแล้วมึงมึงมึงไอ้เหี้ยเหี้ยอะไร
ที่ร้องไอ้สัตว์ขยะ
ไอ้ควย
จอก
ไอ้สัตว์มึงไหวไหมกูถามมึงนั่นแหละ
ยินแล้วหนูไปชักอะไร
ไหวไหวนอนเป็นหมาอยู่ในควย
พี่ผมว่าเราต้องรีบไปแลนแดงนะพี่
เออเดี๋ยวดีเดี๋ยวดีพี่
เพราะรถเราแรงเกินนะพี่ไม่ได้ถึงการ
ฮะคือเขา เขา งานฮึมของจริงพี่เปา
งานฮึมไปพี่
จริง
กูรู้แล้ว
งานฮึมไปพี่เร็ว
แลนแดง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 อิบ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 แลนแดงแลนแดงแลนแดง
ไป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 ดูไม่ค่อยรีบกันเลยเนาะ
เร็ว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 ใครใครขาดอะไรไปเร็วเร็วแลนแดงเร็วเร็วเร็วดิลิเยอะเร็วกว่านี้ได้ไหมเนี่ย
เร่งหน่อยน้องฮัลโหลเร่ง
เร็วเร็วหน่อยดิเอ้ยไป
ใส่เกียร์เร็วกว่าเดิมนะพี่
ไอ้น่าจะบ้านฮิโรชิหรือไม่ก็แลนแดงตอนนี้มีสองจุดที่ต้องไปดูนะแต่ว่าเราไปแลนแดงก่อนก็ได้เผื่อผ่าน ตอนนี้สายรายงานว่าแลนแดงน่าจะบ้านฮิโรชิน่าจะบ้านฮิโรชิครับตรงนี้ ด่วนเลยด่วนเลย
นี่แรงขึ้นแล้วพี่แรงขึ้นแล้ว
หึมจัดหึมจัดหึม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 เลยเฮียเฮียยิ่งใหญ่กว่าเปิดยิ่งยิ่งใหญ่ยิ่งกว่าเปิดสาขาบางนาอีกไอสัตว์
เมื่อกี้เดือดจัด
ไอเฮียเดือดจัด
เดือด
กูเปิดบางนาพวกนี้ยังไม่เดือดเท่านี้เลยไอเฮียอุ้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 ย
เดือดจัด
ฮิโรชิน้องบ้านฮิโรชิบ้านฮิโรชิ
กูรู้แหละเอามึงกูขอดูก่อน